โอเค ข้อนี้สัมประสิทธิ์ของมันไม่ใช่1เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นข้อนี้ลองมาทำดู ข้อนี้ก็ง่ายๆนะคะ วันนี้จะทำเร็วหน่อย แทนด้วย p อะไรดี ตัวที่หารบวกลบ4ก็มีหาร4ตรงตัวมีอะไรบ้าง บวกลบ1บวกลบ2บวกลบ4นะคะ เราลองเอา1เลยละกันนะคะ p 1ก็คือ2คูณ1กำลัง3บวก7คูณ2เอ้ยไม่ใช่ คูณ1คูณ1กำลัง2ตัวนี้นะ ลบ5คูณ1ลบ4โอเค ก็ได้2กำลัง3ได้ เอ้ย1กำลัง3ได้1คูณ2ได้2บวก1กำลัง2ได้1บวกเอ้ยคูณ7ได้7ลบ5ลบ4ไปไวๆหน่อยนะคะ ดังนั้น2บวก7เป็น9ลบ5ลบ4เป็นลบ9เป็น0ดังนั้น x ลบ1หาร px px ลงตัวนะคะ โอเคหารเลย เอาสัมประสิทธิ์มาใส่ที่มันเรียงดีๆแล้วนะคะสัมประสิทธิ์คือตัวนี้ เอามาเรียงเลย2 7ลบ5ลบ4ตัวที่เอามาหารจากลบ1เป็นบวก1ดึง2 1 2 2 7บวก2เป็น9 1 9 9ลบ5บวก9เป็น4 1คูณ4ได้4บวกกันเหลือ0ตัวนี้คือเศษหารแล้วได้ นักเรียนอย่าทำลัดเหมือนครูนะคะครูเขียน 2x กำลัง2บวก 9x บวก4โอเค โอเคทำ step สุดท้ายดังนั้น 2x กำลัง3บวก 7x กำลัง2ลบ 5x ลบ4เท่ากับ0คืออะไรคูณกันบ้าง ตัวนี้ตัวข้างบนนี้นะ คือ x ลบ1คูณกับผลลัพธ์ของมันคือตัวนี้ 2x กำลัง2บวก 9x บวก4เท่ากับ0วงเล็บเท่ากับ0โอเค หลายคนจะเจอปัญหาตัวนี้ แยกตัวประกอบของตัวที่มีสัมประสิทธิ์ที่ไม่ใช่1นะไม่เป็นนะคะ อะไรคูณกันได้ 2x ขอแยกสิอะไรคูณกันได้ 2x ก็เป็น 2x กับ x อะไรคูณกันแล้วได้4มี1กับ4กับ2กับ2แต่นักเรียนลองเอา2กับ2ใส่เข้าไปมันไม่มีโอกาสได้9เอา4กับ1 1กับ4ถ้าใส่4ตัวนี้กับ1ตัวนี้ใส่4ตัวนี้กับ1ตัวนี้ 4x กับ 2x มันมีโอกาสได้9ไหมไม่ได้โอเคนั้นจาก4 1ก็ย้ายไปเป็นอะไร ควรเปลี่ยนเป็น1กับ4โอเคคูณแล้วได้บวกอุ้ยแสดงว่าบวกกับบวกอ่ะเดี๋ยวแต่เรามาดูก่อนนะคะใกล้คูณใกล้ได้ 1x ใกล้คูณใกล้4 2 8x บวกกันได้ 9x พอดีได้เลยนะคะแสดงว่าต้องเป็นบวกทั้งคู่ย้อนกลับไปก็ใส่บวกโอเคพอมองออกแล้วทีนี้ตอบเลยค่ะ เวลาตอบต้องทำความเข้าใจกับมันว่าเราทำลัดเลยได้ไหมครูขอลัดนะอะไรลบ1แล้วเป็น0คือ1เอาอะไรแทนใน x นี้ 2x บวก1แล้วมันเป็น0 x ก็คือจากบวก1ก็เป็นลบ1จาก2คูณก็เป็น2หารนะคะจากตัวนี้ก็คือลบ4ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ มีอะไรบ้าง x จริงๆ x ต้องเท่ากับต้องตรงกันนะ x เท่ากับนี้นะ แต่ครูเลื่อนมา1ลบ1ส่วน2กับลบ4อ้าวคำตอบ เรียงจากน้อยไปหามากก็คือลบ4ลบ1ส่วน2และ เลขอะไร1โอเค A N S โอเคค่ะ ขอให้สนุกกับการทำนะคะ ฝึกทำ